คู่สีที่ใส่กับสีเทาแล้ว match สีเทาฟังดูเรียบแต่จริงๆแล้ว match ได้เกินคาดค่ะ จะดูเท่ดูหวานหรือว่าดูแพงก็ขึ้นอยู่กับคู่สีที่เลือก วันนี้นะคะเล็กอยากจะชวนเพื่อนๆมาดูว่าถ้าเราอยากจะใส่สีเทาให้ดูไม่หม่นจับคู่กับสีไหนดี ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามเล็กพัชรินให้ด้วยค่ะ 1. เทากับขาวให้ feel clean minimal ดูสะอาดตา ขับให้สีเทาดูสว่างขึ้นค่ะ 2. ลองจับคู่เทากับดำดูนะคะ ดำทำให้เทาเนี่ยดูคมขึ้นได้ feel เท่สุขุม แล้วก็เป็นอมตะค่ะ 3. เทากับชมพูอ่อน สีชมพูเพิ่มความหวานทำให้สีเทาที่ดูลุ่มลึกดู soft ลงไปเลยค่ะ 4. ลองจับคู่สีเทากับน้ำเงินกรมท่าดูค่ะ สีกรมช่วยเพิ่มความจริงจังและมืออาชีพทำให้สีเทาดูแพงขึ้น 5. สีเทากับเหลืองมัสตาร์ด เหลืองมัสตาร์ดเป็นสีร้อนตัดกับสีเทาที่เป็นสีกลางนะคะ จะทำให้ดูเด่นแล้วก็ดูมีพลังค่ะ 6. เทากับเขียวหยก หรือว่าเขียวมิ้นท์สีเขียวให้ความสดชื่น ขับความสงบของสีเทาให้ดูอบอุ่นขึ้นนะคะ 7. เทากับแดงเบอร์กันดี้ แดงเบอร์กันดี้ให้ความรู้สึกหรูหรา เพิ่มมิติให้เทาดูนิ่งขึ้นค่ะ สีเทาเป็นสีโทนกลางนะคะ หยิบจับกับสีไหนก็เปลี่ยน feel ได้หมดค่ะ ฉะนั้นนะคะ อยู่ที่อารมณ์และโอกาสที่เราอยากจะใส่ค่ะ ถ้าเราจับคู่กับสีไหนก็จะทำให้ลุคนั้นดูเปลี่ยนไป สามารถทำให้ดูแพงขึ้น หรือว่าดูนุ่มลง เพราะบางทีความเรียบง่ายก็มีเสน่ห์ในแบบของมันเอง ถ้าชอบคลิปนี้ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยค่ะ